ครับวันนี้เราก็มาหาเห็ดกันนะครับ เป็นเห็ดรวมนะครับ โอ้โหป่าก็ค่อนข้างจะรกนะครับ แล้วก็ใบไม้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดูนะครับทางลงทางเข้านะครับ หาแล้วแต่ละดอกนะครับยากมากมากเลยนะครับ เราก็เจอแล้วนะครับ ทางเข้าของเรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหนึ่งดอกนะครับ อันนี้อีกหนึ่งดอกนะครับ อันนี้ก็เกือบจะโรยแล้วนะครับ นี่นะครับ มีขาแล้วนะครับ นี่นะครับ ยังมีด้านในอีกนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับตอนนี้ก็มีอีกดอกหนึ่งครับตรงนี้ก็อีกหนึ่งดอกนะครับ เราจะเก็บกันนะครับ ก็มีอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่คือเห็ดที่เราเก็บตรงนี้นะครับ ดอกก็ค่อนข้างไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่า มีตัวมากินเห็ดก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วคนก็มาหาเยอะมากๆนะครับนี่เราเพิ่งมาหาช่วงเที่ยงนะครับ ก็ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปหาแม่จ๋านะครับว่าได้เห็ดมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ นี่ก็คือร่องรอยนะครับ ที่คนเข้ามาหาเห็ดกันนะครับดูเขาทำเขี่ยจนเป็นทางเดินเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ทางเดินก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ เพราะว่ามีคนเขี่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่คือเขาเขี่ยกองไว้นะครับ เพราะว่าเขามาหาเห็ดกันนะครับเขาก็เลยเขี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เราก็ใกล้ถึงแม่จ๋าแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเห็ดแม่จ๋านะครับว่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตามไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่ก็คือเห็ดที่โรยนะครับ สำหรับเห็ดแม่จ๋าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ